ยังไงสำหรับ อี พี ห้า
อี พี ห้าดีอ่ะชอบ
เนาะ
ชอบซีน musical อ่ะ
สุดๆมันส่งอารมณ์มวลทุกอย่างที่สะสมมาตลอดทั้ง
เนาะทำดีอ่ะ
อี พี อ่ะมาลงใน
ใช่
อี พี นี้อ่ะ
คือเนื้อเนื้อเพลงเองอ่ะก็เข้ากับบท
อืม อืมอืมอืม
ในบริบทนั้นอ่ะ
อ่า
เอออยากจะชื่นชมพี่ลูกว่าทำไมพี่ลูกว่าเล่นดีจังเลยคะ
เออ เล่นถึงมากเลยเนาะ
เล่นถึงมากเออพี่ลูกว่าเล่นดีมาก
มันสัมผัสได้ถึงความแบบรักความอบอุ่น
เออ
แล้วความแบบคือเขาคือในเนื้อเรื่องก็คือหมายว่าเขาก็อยากเป็นนักร้องอ่ะที่เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมแต่แบบว่าไม่สามารถเป็นได้เพราะว่าครอบครัวไม่สนับสนุน
อืมใช่ เออ
แต่ว่า
ฉันก็สนับสนุนลูกแทนละกันเออเลิศเราชอบตรงเนี้ยแล้วพี่ว่าเล่นออกมาดีมากอ่ะ
เออ ก็เลย ก็เลยแบบ อืม
ถ่ายทอดอารมณ์เอยรวมถึงแบบสายตาอะไรอ่ะเออ
เออ มันไม่อยากเหมือนกับว่าไม่อยากให้ลูกทิ้งความฝัน
อืม
ถึงแม้เขาว่าเอ้ยถึงจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพที่เหมือนกับว่าเป็นอะไรนะผู้จัดการเป็นอะไรที่ทำให้อาชีพมั่นคง
เออ
ที่คนข้างบ้านจะมองว่า
ดีมีหน้ามีตา
ดูดีเหลือเกิน บอกว่าไม่เป็นไรให้ลูกทำตามสิ่งที่ลูกฝัน
เออ
เลิศนะ
เออคือซีนนี้แล้วแบบโยนโยนไปคนนี้ร้องคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เห็นปัญหาแต่ละครอบครัวให้เห็นแบบว่าความทุกข์ของแต่ละคนของแต่ละตัวละครนะชอบชอบชอบ
เออ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ มันเหมือนกับว่าไปอ่าบทล็อกที่คลายปมใช่ไหม
เออ
ว่าเอาจริงๆแล้วว่าช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นน่ะ
อืม
เออมันก็มีความแบบ
เครียด
เออมีความบางอย่างเหมือนกันนะที่ที่ต้องอืมที่ต้องเลือก
สองเส้นทางกูจะไปหนึ่งจะไปสองจะไปสามตรงไหนดีที่จะเหมาะกับกูอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม คือคือมันก็ยังแบบว่ากลับเข้ามาแบบกระแทกพอยที่เขาพูดตั้งแต่ตอนแรก
เออ
ดีแทแรกเลยก็คือชีวิตมัธยมมันมีแค่ครั้งเดียว
ใช่
โอ้เราควรจะทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดให้มันเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตที่ว่าเราได้ทำแบบดีที่สุดแล้วอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ไหม
ซึ่งนี่ก็เชื่อว่าหลายคนที่ดูอ่ะก็จะมานั่งนั่งนั่งรีมายตอนตัวเองเป็นอยู่มัธยมอ่ะว่าตอนนั้นกูคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เออ ใช่ใช่ว่ามีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าพลาดไปหรือเปล่า
เออ
ในชีวิตมัธยมว่าทำไมฉันไม่ได้ทำวะ
ใช่
ในครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ยคิดว่ามีไหม
มีสิ
เนาะ
มีเยอะมาก
เออเออ
เนี่ยแค่สารภาพรักเหมือนพระเอกนางเอกเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ยังไม่เคยเลยอะไรเงี้ยก็เคยนั่งคิดเหมือนกันนะว่าเออทำไมตอนนั้นฉันถึงไม่แบบไม่ลองพูดออกไปบ้างเลย
เออ เออเออเออ อืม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 
เออแต่พอเห็นเห็นตัวตรินตรินเองที่แบบว่าเออพยายามที่จะทุ่มเทให้กับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออพยายาม support
เออ
คนที่เขารักมากที่สุด
จริงแล้วเราก็เออว่ะ
ที่มันมาอบอุ่นจังเลยเนาะ
จริง
เออแล้วก็แบบแล้วซีนนั้นที่ซีนนั้นก็ชอบซีนที่อ่าตัวกันเหมือนกับ fail กับการที่ว่าไม่เข้ารอบเราร้องไห้ออกมา
อ่าที่ร้องไห้ใช่ไหมที่จะจะโดนชนแล้วก็
คือเล่นดี คือคือดีมาก
มาซบที่ไหล่ใช่ไหม
ใช่คือเหมือนกับว่ามันเหมือนจะซีนที่เหมือนกับว่าจะเป็นจิ้นแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วมันมันมันแบบมันค่อนข้างจะแบบรับ
เออ เออ
ได้รู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่เขาสื่ออ่ะ
คือมัน make sense มันมัน make sense กับกับบทตรงนั้น
อืม อืม
อืม
แล้วน้องก็เล่นดีมากเหมือนมีความแบบอดกลั้นจริงๆอ่ะแต่มันพอมันจุดตอนนั้นมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ ปุ๊บ มันโฮเลย
มันโฮเลยมันกับว่าแล้วมันก็แสดงให้ถึงเห็นถึงความว่า เขาไว้ใจตัวละครอีกคนนึงอ่ะว่าแบบเขาเป็นพื้นที่ให้เขารู้สึก
อืม เป็นเป็นพื้นที่ระบาย
อืมให้เขาได้ เหมือนกับว่าเป็นเป็นพื้นที่ปลอดภัยอ่ะที่จะแสดงความรู้สึกออกไปได้
เออ ก็นั่นไงก็เพลงประกอบอะไรนะไหลเธอเออเห็นไหมล่ะ
ไหลเธอเอ อ
เห็นไหมล่ะ
นั่นไงมา relate กัน
เออ เออ
ใช่ไหมเออน่ารักมากเลยอ่ะแล้วอิงมีชื่อฉากไหนที่ชอบอีกไหม
อืม ชอบฉากที่ ที่แม่ซับที่กลับมาแล้วแม่ก็ยัง support ลูกอ่ะ
อืมอืมอืม
คือ คือรู้รู้อะว่าลูกไม่โอเคแต่ก็ไม่ถามไปตรงๆ
อืม อ่า
ปัดไปเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังแบบไม่ใช่มาขยี้ว่าอะไรต่อแต่กลับพูดว่าแล้วกินหิวไหม
เออ เออ
กินอะไรไหมล่ะ
แล้วก็ยัง support ต่อคือคือ support
อืม
คือนี่ว่า ถ้ามีแม่แบบนี้เยอะๆอะ
อืมอืมอืม
มันจะดีมากเลยนะสำหรับเด็กวัยนี้อะ
เนาะ อืม
เพราะเขาต้องการแค่แรงสนับสนุนแรง support อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่โอเคก็แค่
อืม
ปรับความเข้าใจแล้วก็
อืม
อะไรที่มันไม่ดีก็แค่สอน แต่ท้ายที่สุดก็คือสนับสนุนไปให้สุดทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
แต่ปัญหาของตินที่เกิดขึ้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะที่เขาพูดเรื่องว่า
อืม
เขาดูเหมือนเป็นคนเรียนเก่งแต่เอาจริงเขาไม่รู้ว่าเขาชอบอ่ะอืม
เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ขนาดแม่เป็นครูแล้วนะ
เออเหมือนกับ รู้แค่ว่าเป็นหมอเพราะว่าแม่บอกให้เป็น
รวย
มันมีแบบนี้จริงๆนะ
เออมี
คนที่เด็กที่เรียนเก่งแล้วก็แบบว่าแม่ก็บอกให้เป็นนั้นเป็นนี้ไปก็ทำทำไปแต่ทำไม่รู้ไม่รู้ว่า
ทำทำไป
passion เรื่องนี้หรือเปล่า
มันก็เห็นถึงสังคมไทยไงที่แบบว่า
อืม
เด็ก ไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่
อ่า แค่ทำไปตามกรอบที่พ่อแม่วาง
อืมระบบการศึกษาใช่ระบบการศึกษาคือไม่ได้ให้ความรู้เราขนาดนั้นว่าไม่ได้ให้ เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้ให้อิสระทางความคิดของเราขนาดนั้นว่าเราเราอยากจะเป็นอะไรตั้งแต่เด็กอะบางคนเพิ่งจะมารู้ตัวก็มหก
อืม
ว่าฉันอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมจริงๆแล้วอ่าชีวิตของเด็กมัธยมมันไม่ใช่มีแค่เรื่องแค่ตั้งใจเรียนเพื่อจะไปเรียนต่อให้จบเนาะ
อืม อืม
มันยังมีเรื่องของการตามหาความฝันด้วย
ใช่
ว่าจริงๆแล้วฉันชอบอะไร เออมันดีเนาะเรื่องนี้ที่สื่อสารออกมาเนาะ
ก็นี่ไงที่ที่เรื่องนี้ที่มันดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว
เออ
มันคือเรื่องเนี้ย
ความฝัน
ใช่ความฝันฉันจะไปฉันจะไปเออฉันจะไปอะไรดีฉันจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยวัยหัวเลี้ยวหัวต่อวัยที่ต้องเดินทางจะไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องทำยังไง
เรื่องครอบครัว อืม อืมแล้วมันแอบบอกครอบครัวสมมติว่าคนที่มีลูกมีเต้ามีอะไรมาดูก็จะได้แบบสะกิดใจเหมือนเราเหมือนกันว่าเราควรจะ support ลูกยังไง
เออ
ใช่ไหม
ถูก
เออมันน่ารักเนาะ
จริง เห็นไหม ดูวายก็ไม่ได้แค่วายแค่จิ้นนะคะ
เห็นไหม เออ
มันก็มีอะไรให้เราคิดให้เราแบบว่า
นั่นน่ะสิ
ได้ความรู้เหมือนกัน
อ๋ออ่ะ
เนาะ
แต่ตอนสุดท้ายที่ทิ้งเอาไว้ก็คือสรุป ก็ยังไม่
สรุปรู้หรือเปล่าว่าเขาชอบเธอฮะ คุณกันคะ
คุณกันจะช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอ
เออฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดถึงมันแอบไปไกลมันแอบโน่นนี่นั่นคุณกัน งง
โอเค ก็ อี พี นี้ก็ประมาณเท่านี้
เท่านี้ค่ะ
นะคะ อ่ะฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าใครชอบฉากไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะคะ
พูดคุยกันแลกเปลี่ยนนะคะหรือว่า
อืม
อยากให้พิธีกร <laughs> ทำอะไร
เออเออเออ
คุยกันคุยกันได้
อะไรแบบไหน คุยกันได้เราพูดคุยกันได้แล้วหา
พูดคุยกันได้เหมือนเพื่อนนะคะ
อ่า
กัดได้เลยได้
แล้ว เออเราหาจุดตรงกลางร่วมกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอ่า React อี พี ต่อๆไปนะคะคลิปนี้สำหรับเท่านี้ไปก่อนแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ